รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ เลอิสริยะพิชัยค่ะ ขณะนี้เราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
หลวงตาคะ เวลาเราใส่บาตรทุกวันทุกวันให้กับพระสงฆ์นะคะ
เจริญพร
เราสามารถถามพระสงฆ์ได้ไหมคะว่าท่านอยากฉันอะไรอะค่ะ
เจริญพรก็ได้ถ้า เราใส่ก็เหมือนกับเราภาวนาถวายประจำอยู่ก็ถามเออหลวงพ่ออยากฉันอะไรต้องการอะไรเนี่ยแล้วถ้าเราใส่แล้วท่านฉันเนี่ยเราก็จะปลื้มใจภูมิใจถ้าเราใส่ไปแล้วท่านไม่ฉันเนี่ยนะ บางทีเจ้าภาพก็น้อยใจเสียใจว่าทำไมฉันทำอย่างนี้แล้วทำไมไม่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 ฉันอาหารของดิฉันอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ถามได้ว่าต้องการอะไรบ้างอาหารอย่างไรที่หรือว่าอาหารอย่างไรที่หลวงพ่อฉันได้หลวงพี่ฉันได้อาหารอะไรที่ ฉันไม่ได้คือบางอาหารบางอย่างแสลงกับพระบางทีมีโรคบางชนิดเนี่ยก็ฉันไม่ได้ฉะนั้นเราก็สามารถจะถามได้เจริญพร
ค่ะ หลวงตาคะ คนที่โกรธง่าย โกรธแรง ถือว่าเป็นคนมีกรรม และคนที่โกรธยาก แล้วก็โกรธเบา ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ใช่หรือไม่คะหลวงตา
เจริญพรก็เรื่องกรรมเนี่ยมันมีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมเมื่อคนโกรธเนี่ยเรียกว่าโทสะเกิดนั่นเขาเรียกอกุศลกรรมเกิดและจิตเร่าร้อนคนที่มีความโกรธเนี่ยจิตใจจะเร่าร้อนจิตใจไม่ผ่องใสจิตใจไม่เบิกบานนั่นเขาเรียกทำให้อกุศลจิตเกิดหรือเรียกบาปเกิดในในในจิต แต่ส่วนคนที่ ไม่โกรธกุศลจิตก็จะเกิดนะกุศลจิตคือบุญกุศล ไปทำบุญมาที่ วัดหัวกระบือมาได้วันนี้ได้มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมากราบหลวงพ่อโตแล้วว่า มา ถวายกฐินบอกแจ้งให้ทราบเกิดกุศลจิตคืออนุโมทนาสาธุการนั่นเขาก็ได้บุญด้วยคือบุญกุศลที่เรียกปัตตานุโมทนาใหม่อนุโมทนาบุญก็เป็นกุศลจิต ด้วยเจริญพรและผู้ที่มาบอกก็ได้บุญด้วยผู้ที่อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยเจริญพร
ค่ะ หลวงตาคะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังถือว่าเป็นเดือนที่มีการทอดกฐินอยู่ใช่ไหมคะ แล้ววัดหัวกระบือไม่ทราบว่าวันที่แปดรายละเอียดของงานเป็นอย่างไรบ้างคะหลวงตา
เจริญพร เดือนพฤศจิกายนเนี่ยกฐินจะทอดได้ถึงวันที่แปดพฤศจิกายน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันสุดท้ายของเขตการทอดกฐิน จะมีกำหนดการตั้งแต่วัน แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นเขตการของการทอดกฐินฉะนั้น วันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยก็ที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็จะมี งานทอดกฐินเป็นกฐินสามัคคีซึ่งมีคุณโยมตระกูลเป๋าอยู่พร้อมด้วยบุตรธิดาบุตรเขยบุตรสะใภ้คุณโยมเยื่อเป๋าอยู่พร้อมทั้งตระกูลขันโทนะลูกเต้าเหล่าหลานหรือญาติพี่น้อง ของหมอจิ๋วขันโทก็ได้มีกุศลศรัทธาติดต่อมาจองเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือแห่งนี้ในวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือวันที่แปดพฤศจิกายนแล้วนอกจากนั้นก็ เรายังมีงานกิจกรรมหลายๆอย่างนะทั้งงานลอยกระทงงานประกวดร้องเพลงณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้เจริญพร
หลวงตาคะแล้ววันที่แปดนะช่วงเช้ามีการทอดกฐินช่วงบ่ายแห่กฐินใช่ไหมคะช่วงเช้ามีพิธีกรรมทางทางสงฆ์ช่วงบ่ายทอดกฐินแล้วก็ช่วงเย็นมีการประกวด ร้องเพลงไม่ทราบว่าตอนนี้ถ้าจะสมัครสมัครได้อย่างไรถึงวันที่เท่าไหร่คะหลวงตา
เจริญพร ก็วันที่แปดจริงๆก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่เจ็ดนะพฤศจิกายน ในช่วงเวลา โดยประมาณก็ สิบเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงเย็น ก็จะตั้งองค์กฐินณอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวา ดูเด่นเป็นสง่าสวยงามก็เชื้อเชิญเจริญพรโยมมาร่วมฟังพระเจริญพุทธมนต์ร่วมมารับศีลสมาทานศีลรับศีลโยมเป็นบุญเป็นกุศลและพระเจริญพุทธมนต์จิตสงบก็เป็นบุญเป็นกุศลณวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะแล้วก็ ในช่วงวันที่แปดก็จะถวายภัตตาหารเช้าและภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรต่อจากนั้นแล้วการประกวดร้องเพลงใช่ไหม ก็ยังเขาเริ่มรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะจนถึง วันสุดท้ายคือวันที่แปดพฤศจิกายน แล้วก็จะมีคณะทีมงานคณะกรรมการคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดหัวกระบือแล้วก็ทีมงานของ มิสไทยแลนด์เวิลด์นะก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร หนูหนูน้องๆหรือว่าญาติโยมท่านสาธุชนผู้แก่ผู้เฒ่า ก็มาสมัครได้
แล้วก็ฝากติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รายละเอียดต่างๆในการประกวดร้องเพลงนะคะที่เพจวัดหัวกระบือเลยนะคะรายละเอียดจะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะสมัครอย่างไรคณะกรรมการกี่ท่านแล้วก็เงินรางวัลเท่าไหร่มีที่เพจวัดหัวกระบือเลยค่ะหลวงตา
เจริญพรฮะมีที่เพจวัดหัวกระบือเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งที่ออกอากาศ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากมารับต้นกฐินล่ะคะหลวงตามารับได้ที่วัดเลยนะไหมคะหลวงตา
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่นี้ยังมีโอกาสมาร่วมสร้างเสริมเพิ่มเติมบารมีสร้างคุณงามความดีกันด้วยการมารับร่มองค์กฐินสิบสองราศีประจำปีเกิดและก็ประจำวันเกิดของตัวท่านและครอบครัวของญาติโยมท่านสาธุชนและญาติสนิทมิตรสหายท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายก็จะได้มีโอกาสมาร่วม ทอดกฐินสามัคคีกันณวัดหัวกระบือนี้ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองและวันที่แปดกรกฎาคมและก็ต้องขออนุโมทนากับร้านอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลมากมายหลายหลายร้านด้วยกันตลอดทั้งแนวนะเส้นบางขุนเทียนชายทะเลได้มีกุศลศรัทธามาร่วมรับเป็นเจ้าภาพร่มผ้ากฐินสามัคคีที่จะทอดกันณวัดกระบือแห่งนี้ในวันที่แปดพฤศจิกายนแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธามารับร่มองค์กฐินจะมีเรือหลวงพ่อโตเรือมหาสมบัติเศรษฐีพันล้านวัดหัวกระบือพร้อมทั้งจะมีรูปพระปางลีลามอบให้กับญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธามาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายองค์กฐินในวันนั้นพิธีกรสาวสวยก็จะมาร่วมอนุโมทนาสาธุการเป็นประธานในการทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือในคราวครั้งนี้ด้วยก็ขอเจริญพร
หลวงตาคะก่อนที่จะจบรายการนะคะหลวงตามีอะไรที่จะฝากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไหมคะและหลังจากนั้นจะขออนุญาตหลวงตาให้พรคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ด้วยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้อยู่ขณะนี้ก็ขอฝากงานทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครในวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ยังไม่ได้มารับร่มอองค์กฐินหรือผ้าไตรก็เชื้อเชิญเจริญพรมารับได้ แล้วก็ปัจจัยนั้นก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์แต่ประการใดขอให้เป็นศรัทธาใจของญาติโยมท่านสาธุชนนะที่มีกุศลศรัทธามาร่วมกันในวันอังคารที่แปดพฤศจิกายนนี้และก็ในช่วงนี้ก็หลายท่านก็แล้วโทรศัพท์ถ่ายถามมาเป็นประจำว่าอุโบสถวัดหัวกระบือนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ขณะนี้ก็แล้วเสร็จเป็นขั้นตอนถ้าอยากให้เสร็จเร็วๆโยมต้องการให้เสร็จเร็วก็เชื้อเชิญเจริญพรมีกุศลศรัทธามาร่วมบริจาคทรัพย์คนละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาหรือว่ามาร่วมอนุโมทนาสาธุการในการทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือแห่งนี้ในวันที่แปดพฤศจิกายนซึ่งเป็นคเรียกกฐินเก็บตกนะเก็บตกวาระสุดท้าย หมดเขตนี้แล้วโยมไม่มีโอกาสจะทอดกฐินได้อีกแล้วในปีนี้และกฐินเนี่ยก็เป็นการละทานกฐินเนี่ยเป็นการละทานคือทอดได้เฉพาะการตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองคือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมเป็นวันแรกเริ่มแล้วก็วันสุดท้ายก็คือวันที่แปดพฤศจิกายนนี่เป็นเขาเรียกเป็นการละทานแล้วก็เป็นสังฆทานนะกฐินเป็นสังฆทานคือกฐินเนี่ยโยมจะเฉพาะเจาะจงถวายเอาเจ้าอาวาสถวายรูปใดรูปหนึ่งนั้นไม่ได้ต้องถวายเป็นกองกลาง แล้วพระสงฆ์ก็จะอุปโลกยกให้กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่รู้เรื่องของเรียกอานิสงส์ห้ามาติกาแปดแล้วก็ต้องรักษาผ้าครองของโยมตลอดไตรมาสสามเดือนฉะนั้นกฐินเนี่ยเมื่อพระครองแล้วท่านลุกขึ้นทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาครองผ้าของโยมนั่นอานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้นกับพระผู้อยู่จำพรรษาทั้งวัดแล้วก็เกิดขึ้นกับญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีกุศลศรัทธา มาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกันขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการแล้วยังเหลือเวลาอีกเจ็ดวันวันที่แปดโยมก็ยัง มาร่วมรับผ้าไตรนะทางวัดจะมีผ้าไตร มอบให้ญาติโยมท่านสาธุชนเดินแห่รอบอุโบสถรอบนอกสวยงามมากเหมือนกับที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงวันนี้หลวงตาพร้อมพิธีกรมิตรไทยแลนด์เวิลด์ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาอาพระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบอาราธนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบรมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝัน เพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทถม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสม เงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วโน ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักกินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองค ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา
ทรัพยากรของชาตินั้นมีจำกัด เราควรที่จะต้องเรียนรู้และใช้อย่างมีคุณค่า หรือไม่หากสนใจออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันในทุกพื้นที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจทุกที่ค่ะ วันนี้เมืองไทยน่ารู้หมดเวลาลงแล้ว รายการวิถีธรรมวิถีไทยลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พบกันใหม่ทุกวันพุธทางททบห้าค่ะ สวัสดีค่ะ